ก็โอเคนะครับ ตอนนี้คือแบบว่ายังไม่ค่อยได้แบบ เหมือนคนจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันเงียบๆไปใช่ไหมเพราะว่าเขาทำโทรศัพท์พัง แล้วก็ก็คุยทางอีเมลอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยครับอืมเดี๋ยวรอกลับมาก่อนค่อยลง
กลับมาเมื่อไหร่
ช่วงนี้โปรโมทงานอยู่ <laughs> ก็คุยกันแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ทุกวันเพราะว่าโทรศัพท์เขาเจ๊งก็อีเมลหาอะไรเงี้ยครับ ตอบอีเมลอะไรเงี้ยครับ
ยังหวานเท่าเดิมอยู่หรือเปล่าคะ
รอเขาซบ ก็หวานปกตินะ ก็ miss ยง miss you อะไรเงี้ย
คิดถึงมากไหมคะแบบไม่เจอกันนานมาก
ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ทำงานมันก็ทำให้แบบว่าเหมือนยุ่งๆอ่ะก็ไม่ได้แบบฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยครับ อืมฮะอ๋อมันมันห่างกันแบบสักพักแล้วเขาอยู่ต่างประเทศแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เขาก็เขาก็ทำในสิ่งที่เขาต้องทำเรียนด้านแฟชั่นไป เราก็ทำงานทำหน้าที่ของเราอยู่ครับ
คือเรียกว่าชินแล้วป่ะตอนนี้
เออน่าจะชินแล้วครับอืม
ความเชื่อใจนี่ยัง
ชินกับความห่าง โอ้โห
ความเชื่อใจนี่ยังร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอืมต่างคนต่างก็มีอะไรต้องทำอืม
แล้วเรามีแพลน จะบินไปหาเขาบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่างานเข้าอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็เลยรับงานก่อนเลยเพราะว่าคือบินไปแล้วสองรอบอะไรเงี้ยก็ทำงานเก็บตังค์บ้างเนาะอะไรอย่างงี้อืม
เขาก็จะบินมาในช่วงแบบต้น
จริงๆเขาบินมาห้าวันนะครับช่วงวันเกิดนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบลงอะไรมากมายก็ลงรูปรูปไปนิดนึงวันเกิดเขาอะไรเงี้ยครับอืมใช่
อืมเขากลับมามีเรามีพาเขาไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมคะ
เออไม่ได้พาไปเพราะว่าก๊อฟถ่ายหนังอยู่อะครับตอนนั้นก็เขาก็ไปกองอะไรเงี้ยครับไปกองแล้วก็ไปพาไปกินข้าววันเกิดอะไรเงี้ยครับอืม
กลับมาในปีหน้านี่ต้องกลับมาอยู่เลยกลับมา
ก็น่าจะกลับมาอยู่เลยครับถ้าถ้าไม่อยู่อยู่กรุงเทพนะครับไม่อยู่เลย
โสดค่ะ
<laughs> คือคือว่าเขาเขาอาจอาจจะดูก่อนว่าเขาต้องทำงานอะไรที่นู่นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นบล็อกแบบบล็อกเกอร์ครับเขียนบล็อกอยู่ด้วยที่นู่น
ต้องทำงานที่โน่นเราจะ
ก็